สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้วันพฤหัสวันที่ 11 เนาะเดือน 6 วันนี้มาในหัวข้อนะคะ เริ่มต้นทำคลิปวิดีโอยังไง ที่จะให้ตัวเองทำได้อย่างต่อเนื่องเนาะสังเกตไหมคะ เวลาที่ว่า เริ่มต้นอะจุดเริ่มต้นอะคนออกมาทำเยอะมากนะคะ เรื่องการทำคลิปวิดีโอ หรือว่าเรื่องการทำ YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่ คนออกมาจะเยอะมาก แต่คนที่จะไปต่อนะมีไม่เยอะนะคะ วันนี้นะคะโค้ชน้อยมีเทคนิคนะคะ ว่าจะทำยังไงที่จะให้แบบ ตัวเองไปต่อได้นะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับขากล้องนะแป๊บหนึ่ง เหมือนว่ามันจะชิดข้างบนเกินไปนะคะ โอเคนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ ใครที่กำลังเริ่มต้นจะทำคลิปวิดีโอนะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีนะคะ ก็ลองเข้ามาฟังกันดูนะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ตัวเองแป๊บหนึ่งนะคะ บางทีถ้าเราเริ่มต้นจากจุดยากๆอ่ะ มันจะทำให้เราไปต่อไม่ได้นะคะ มันทำให้เราแบบไม่อยากที่จะ ไปต่อเนาะ ดังนั้นแล้วนะคะ เราก็ต้องรู้ด้วยนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงที่จะให้ตัวเองไปต่อนะคะ เดี๋ยวขอแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ขอเวลา1 นาทีนะ <laughs> 1 นาทีนะคะ แชร์ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ โอเค แชร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องนะคะ ใครที่อยากแบบตัดต่อคลิปวิดีโอเป็นนะคะ ก็ โค้ชน้อยมีคอร์สสอนฟรีอยู่ในคอร์สโค้ชน้อยสอนไว้3บท แต่หลังจากนั้นอ่ะโค้ชน้อยก็ได้ทำคลิปลงเรื่อยๆนะคะ แชร์ลงเรื่อยๆเนาะใครสนใจนะคะ เผื่อว่าเข้าไปในกลุ่มนี้แล้วคุณตัดต่อเป็นนะคะ ก็ทักทายโค้ชน้อยมาได้นะคะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะก็นะคะ ใครที่กำลังเริ่มการทำคลิปวิดีโอนะคะ และ ถ้าเราแบบทำแล้วเรา ไม่อยากทำต่อเนาะมันเกิดจากอะไรนะคะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ อยากที่จะให้ ทุกคนนะคะสำหรับใครมือใหม่นะ ข้อหนึ่งเลยอย่าเพิ่งลงทุนนะคะอย่าเพิ่งลงทุนอะไรมากนะคะ ขอแค่มีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวนะคะ โทรศัพท์มือถือนี่แหละ โทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละ แค่คุณมีโทรศัพท์มือถือนะ คุณก็สามารถตัดต่อวิดีโอได้แล้วนะคะ ยังไม่ต้องไปซื้อคอมพิวเตอร์นะ เพราะว่าถ้าคุณไปซื้อคอมพิวเตอร์ และ ถ้าแบบพอซื้อคอมพิวเตอร์ลงทุนเยอะๆแล้วเนี่ย เวลาที่มา ตัดต่อนะคะ สวัสดีค่ะ ครูปุ้ยนะคะ ขอบคุณนะคะที่แชร์ขอบคุณมากมายนะคะ คอมเมนต์ในโทรศัพท์ไม่ขึ้นนะคะ ครูปุ้ย งงมากเดี๋ยวดูในคอมก็ได้เนาะ นะคะขอบคุณมากมายนะคะเดี๋ยว ขออนุญาตแป๊บ ในโทรศัพท์คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยนะคะ แต่ว่ามีคนเข้ามาดูถึง7คนก็เลยสงสัยว่าไม่มีคอมเมนต์หรือเปล่าเนาะลองกดหัวใจมาดูนะคะว่าจะขึ้นหรือเปล่าเนาะนะคะก็นะคะข้อหนึ่งก็คืออย่าเพิ่งลงทุนนะแค่มีโทรศัพท์มือถือคุณก็สามารถตัดต่อวิดีโอได้แล้วถ้าคุณลงทุนเยอะๆคิดดูนะคะถ้าลงทุนซื้อ ไฟซื้อขาตั้งกล้อง ซื้อไมค์มาตั้งแต่แรกตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มทำและถ้าเราทำคลิปวิดีโอแล้วเนี่ยคนดูเรายังไม่เยอะใช่ไหมคนดูเราน้อยอ่ะพอคนดูเราน้อยแล้วปุ๊บมันทำให้เราแบบ แล้วเราก็ไม่เห็นผลลัพธ์อะไรกลับมาใช่ไหมมันทำให้เราเหนื่อยเหนื่อยแล้วเราจะคิดว่าเฮ้ยฉันลงทุนตั้งเยอะแยะคนมาดูเราแค่นี้หรออะไรเงี้ยอยากที่จะให้เริ่มต้นจาก สิ่งที่มีก่อนนะคะถ้าคุณมีคอมพิวเตอร์อยู่แล้วก็ดีนะคะแต่ถ้าคุณยังไม่มีคอมพิวเตอร์มีแค่โทรศัพท์มือถือกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะนะคะคุณก็สามารถแบบเริ่มต้นการทำวิดีโอได้แล้วนะคะและแนะนำนะคะ เริ่มต้นการทำวิดีโอเราสามารถเลือกตัดต่อในแอปพลิเคชันที่ไม่ต้องเสียตังค์นะอันดับแรกเลยคุณยังไม่ต้องไปจ่ายรายเดือนหรือรายปีนะคะที่แบบ อย่างเช่นของ KineMaster เขาจะมีให้จ่ายเป็นรายเดือนรายปีใช่ไหม เราสามารถตัดต่อโดยที่ไม่ต้องจ่ายก็ได้นะคะแต่ว่ามันจะมีลายน้ำของเขาใช่ไหมตรงมุมเราก็สามารถไปเลือกตัดต่อในแอปที่แบบ ยังแบบไม่ต้องมีลายน้ำก็ได้อย่างเช่นแอป InShot แบบนี้นะคะแอป InShot มันจะมีลายน้ำอยู่ข้างล่างอยู่ใช่ไหมแต่ถ้าเราไปกดลบลายน้ำอ่ะมันสามารถลบได้นะเพียงแค่ว่าเราต้องดูโฆษณาของเขาให้จบ พอเราดูโฆษณาของเขาให้จบแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้แบบลายน้ำของ InShot หายไปได้นะหายไปเลยอันดับแรกนะคะคนน้อยแนะนำเลยว่าอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรเยอะนะคะแค่แบบเอาสิ่งที่ตัวเองมีก่อนนะเวลาที่เราแบบตัดต่อในสิ่งที่มีอ่ะ และพอเราลงคลิปไปเรื่อยๆอ่ะ เราจะเห็นว่าเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆและพอเราได้รายได้จากจุดนั้นอ่ะรายได้จากการทำคลิปวิดีโอหรือว่ารายได้จากแบบเราออกมาสร้างตัวตนพอเรามีรายได้แล้วเราค่อยซื้อนะคะค่อยซื้อขาตั้งกล้องค่อยซื้อแบบ ไมโครโฟนก็ได้นะคะอันดับแรกถ้าคุณยังไม่มี ขาตั้งกล้องนะ คุณสามารถวางโทรศัพท์ไปพิงเสา หรือว่าไปพิงหมอนพิงเก้าอี้นะคะพิงอะไรก็ได้นะแรกๆกับคนน้อยทำแบบนั้นจริงๆนะแรกๆคนน้อยยังไม่มีขาตั้งกล้องคนน้อยก็ไปวางโทรศัพท์พิงตรงนู้นตรงนี้และที่สำคัญนะไฟที่คนน้อยใช้ก็คือแสงจากพระอาทิตย์นะคะคนน้อยจะไม่ตัดต่อจะไม่อัดคลิปตอนกลางคืนนะคะเพราะคนน้อยยังไม่มีไฟใช่ไหมคนน้อยพยายามอัดคลิปตอนกลางวันเพื่อเอาแสงธรรมชาติเนี่ยมาช่วยนะคะมาช่วยทำให้แบบตัวเองหน้าออร่านะคะก็นะคะใครที่แบบ เริ่มต้นใหม่ๆเนาะแล้วคิดว่า ถ้าลงทุนเยอะๆแล้วเนี่ยมันทำให้เราไม่อยากไปต่อนะโค้ชน้อยแนะนำคือข้อหนึ่งคืออย่าเพิ่งลงทุนนะคะ สวัสดีค่ะพี่เนสสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาทักทายกันเนาะ ต่อไปนะคะต่อไปข้อ2นะคะ และถ้าเราตัดต่อถ้าเรามีโทรศัพท์แล้วทีนี้เราควรทำคลิปแบบไหน ข้อ2ก็คืออยากที่จะให้ทำคลิปในสิ่งที่ชอบนะคะเพราะถ้าเราทำในสิ่งที่เราไม่ชอบแต่เราไปทำในสิ่งที่เราอยากเป็นอ่ะ มันไม่เหมือนกันนะบางทีเราอยากเป็นแบบนั้น แต่เราไม่ชอบแบบนั้นอ่ะแค่เราอยากเป็นเฉยๆแล้วเราก็พยายามเป็นเหมือนเขา มันจะทำให้เราเบื่อง่ายนะคะอยากให้ทำคลิปในสิ่งที่ชอบหรือถ้าไม่รู้ว่าจะทำคลิปแบบไหนอะนะคะตอนแรกเลย สวัสดีค่ะคุณพี่ <laughs> สวัสดีค่ะผู้จัดการ นะคะ กำลังไลฟ์ผู้จัดการเดินผ่านนะคะไม่เป็นไรก็นะคะ ทำในสิ่งที่ชอบ หรือถ้าใครที่แบบเริ่มต้นทำอ่ะเริ่มต้นทำแล้วทีนี้ ไม่รู้ว่าจะทำคลิปแบบไหนนะโค้ชน้อยอยากแนะนำนะให้ถ่ายรูปแบบให้ถ่ายคลิป คนในครอบครัวนะคะหรือถ่ายคลิปเพื่อนหรือถ่ายคลิป สัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะอะไรก็ได้สิ่งแบบเอาแบบง่ายๆก่อนนะ อย่าไปคลิปในซีเรียสทำคลิปที่แบบง่ายๆก่อนแล้วก็ลองมาตัดต่อนะคะลองมาตัดต่อแล้วก็ลองลงเรื่อยๆนะเพราะถ้าเราแบบไปอัดคลิปแบบยากเลยเนี่ยพอเราทำแบบยากๆเลยอ่ะมันทำให้เราแบบ ไม่อยากไปต่อเราเหนื่อยไงเราเหนื่อยเราไม่มีเวลาด้วยบางทีเราอาจจะต้องทำงานประจำด้วยต้องไปอัดคลิปด้วยถ้าเราอัดคลิปยากเกินไปต้องจัดฉากยากเกินไปต้อง พื้นหลังเราต้องเป็นแบบนี้นะอะไรแบบนี้ถ้าเราทำอะไรที่มันยากอ่ะมันจะทำให้เราเหนื่อยพอเราเหนื่อยแล้วเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วเราออกมาทำคลิปวิดีโอเราออกมาทำเรื่องแบบนี้มันไม่ตรงใจเราแล้วนะคะมันทำให้เราไม่อยากไปต่อนะอยากที่จะให้ไปถ่ายทำคลิปง่ายๆนะหรือนะคะถ้าแบบ ไม่มีเวลาตัดไม่มีเวลาอัดคลิปจริงๆนะเหมือนโค้ชน้อยอะที่คลิปโค้ชน้อยลงเมื่อวานนะคะ สวัสดีค่ะครูฝนนะคะสวัสดีคุณพัชรินนะคะ พอดีในโทรศัพท์โค้ชน้อยคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะโค้ชน้อยก็ต้องดูในคอมนะคะขอโทษด้วยนะคะถ้าอ่านช้าเนาะ คลิปที่โค้ชน้อยเพิ่งลงอ่ะใช่ไหมโค้ชน้อยทำงานประจำนะคะแล้วมันเป็นช่วงต้นเดือนแล้วงานประจำโค้ชน้อยก็จะค่อนข้างงานค่อนข้างมันจะยุ่งนิดนึงและทีนี้ไม่มีเวลาอัดคลิปนะโค้ชน้อยก็ต้องแบบอัดเสียงมาเลยนะคือแบบเอาภาพตัวเองมาแปะนะคะแล้วก็อัดเสียงเลยนะคะก็มันก็ทำให้แบบง่ายๆนะคะเราไม่ต้องคิดเยอะว่าเราจะต้องแบบออกมาหน้ากล้องตลอดอะไรแบบนี้นะถ้าเราไม่มีเวลาบางทีเราก็อาจจะอัดเสียงเลยก็ได้นะคะแนะนำนะคะถ้าคุณอยากจะอัดเสียงก็คือต้องโหลดแอปพลิเคชัน KineMaster มานะคะเพราะว่าใน KineMaster มันจะมี ปุ่มอัดเสียงนะคะ มันจะมีปุ่มอัดเสียง ปุ่มพากย์เสียงเนาะ ถ้าคุณไม่รู้ว่าอัดเสียงแบบไหนโค้ชน้อยได้ทำคลิปไปแล้วนะคะ ก็ไปดูใน YouTube ช่องโค้ชน้อยก็ได้ หรือว่าดูหน้าเพจก็ได้ แต่หน้าเพจเราก็ต้องแบบต้องเลื่อนหาเยอะนิดนึงนะ เข้าไปตรงคำว่าวิดีโอนะ แล้วก็ต้องเลื่อน เพราะว่าในแฟนเพจนะ เวลาที่เราลงคลิปมันก็จะทับๆกันใช่ไหมคะ มันไม่เหมือนใน YouTube เนาะนะคะ ก็ลองเข้าไปหาดูนะคะ วิธีอัดเสียงก็คือนะคะ อยากที่จะให้แบบ ทำคลิปในแบบง่ายๆก่อนนะคะ แรกๆเราอย่าเพิ่งทำอะไรที่มันยาก ให้ทำในสิ่งที่ชอบนะคะ เราชอบอะไรนะคะ เราก็ทำสิ่งนั้นนะ เราอย่าเพิ่งทำในสิ่งที่แบบ ยากนะคะ ถ้าเราทำอะไรที่ยากๆอ่ะ มันจะทำให้เราเหนื่อย พอเราเหนื่อยแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราไม่อยากไปต่อนะคะ สวัสดีค่ะครูพี่ก้อยนะคะ แต่ที่ชอบที่สุดคือร้องเพลงค่ะโค้ชน้อย ได้แอปดีๆ คือวีชิ่งดีมากใช่ไหม คือคุณพี่ก้อยร้องเพลงเพราะมากเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ สิ่งที่ชอบนะ แต่เราก็ต้องแบบดูด้วยนะคะ ว่าเรา cover เพลงของเขานะ่ะ เพลงเขาติดลิขสิทธิ์ไหมนะ เราก็ต้องดูว่า บางทีนะ เวลาที่เรา cover ลงหน้า YouTube ใช่ไหม เขาอาจจะไม่ได้บอกว่าเราติดลิขสิทธิ์ แต่บางที ตอนสร้างรายได้นะ มันอาจจะมีการแบบว่าเราติดลิขสิทธิ์ก็ได้นะคะ อยากให้ดูให้ดีนะคะ ว่าเวลาที่เรา cover เพลงเนี่ย เราควรจะ cover เพลงไหนดีนะคะ ถ้าเป็นเพลงที่แบบมาจากค่ายดังๆอ่ะ ส่วนมากมันจะติดลิขสิทธิ์นะคะครูพี่ก้อย นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ3เนาะ ข้อ3ก็คือ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ อย่าเอาช่องของเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับช่องที่เขาแบบดังๆนะคะ เพราะถ้าเราเอาช่องของเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับเขา ไม่อยากทำ <laughs> เพราะน้อยเคยนะคะ เคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขาแล้วทีเนี้ยมันทำให้เราไม่อยากทำเฮ้ยเราสร้างตัวตนได้ปีหนึ่งแล้วนะ เราได้แค่นี้เองเหรอ แล้วทำไมเขาแบบโตแบบก้าวกระโดดเร็วอะทำไมเขาทำยังไงอะทำไมเขาถึงก้าวกระโดด แล้วมันทำให้แบบให้เราแบบไม่อยากไปต่อนะ ถ้าเราจะเปรียบเทียบกับคนอื่นนะ เปรียบเทียบแล้วให้เอามาพัฒนาตัวเองนะ แต่ถ้าเอามาเปรียบเทียบแล้วทำให้เราแบบไม่อยากไปต่อก็อย่าไปเปรียบเทียบนะคะ ขอแค่ทำตัวเองในวันนี้ให้ดีที่สุดนะ แล้วก็ทำตัวเองแบบ แข่งกับตัวเองพอไม่ต้องไปแข่งกับใครนะคะ แค่เราคิดว่าเราวันนี้เราทำคลิปวิดีโอได้ดีกว่าเมื่อวานก็แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เราอย่าไปคิดเยอะเรื่องแบบคนอื่นทำไมเขาเก่งกว่า คนอื่นทำไมเขาดีกว่าทำไมคนติดตามคนอื่นเขามาเร็วจังทำไมเรามาไม่เร็วนะคะ บางทีนะคะเรื่องของคนติดตามนะ บางทีมันมีเรื่องของ อะไรนะ ปฏิสัมพันธ์อะเนาะเรื่องของความปฏิสัมพันธ์ของเราถ้าเราแบบขยันไปคุยกับเพื่อนขยันไปดูคนอื่นขยันไปแบบ ทักทายคนอื่นอะมันก็จะช่วยให้เรามีคนติดตามเยอะขึ้นนะคะแต่ถ้าเราแบบไม่ว่างเนาะเราแบบงานยุ่งเราไม่มีเวลาที่จะไปคุยกับคนอื่นนะยอดคนติดตาม มันก็อาจจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะคะมันก็อยู่ตรงนี้นะบางทีนะมันก็อยู่ที่ว่าเราปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนดีหรือเปล่าเนาะและคนน้อยก็ไปได้คำหนึ่งนะคำหนึ่งจากพี่คนหนึ่งนะคะก็อยู่ในนี้แหละนะคะเขาแนะนำมาว่านะคะว่า เราอะต้องรักษา ขอโทษนะเราจะต้องรักษาฐานแฟนเก่าไว้ให้ดีแฟนคลับแฟนเก่าไว้ให้ดีแล้วก็ต้องไปปฏิสัมพันธ์ไปต้องมีเพื่อนใหม่เข้ามาเรื่อยๆไม่ใช่ว่าไปหาเพื่อนใหม่มาแต่ไม่รักษาฐานแฟนเก่าอ่ะ มันก็ยอดวิวมันก็ไม่ขึ้นนะคะคือแบบเราต้องขอบคุณมากๆนะคะที่แบบแนะนำโค้ชน้อยนะพอโค้ชน้อยได้ฟัง เก็ตเลยคือแบบโค้ชน้อยจะแบบไปหาเพื่อนใหม่เรื่อยๆนะจนลืมเพื่อนเก่าที่แบบ เคยเกื้อหนุนกันมาโดยตลอดอะแต่โค้ชน้อยก็ไปหาเพื่อนใหม่คือแบบ ไปเข้ากลุ่มใหม่เรื่อยๆเนาะแล้วก็ไม่ได้สนใจแบบกลุ่มเก่าอะไรแบบนี้เนาะมันก็เป็นอะคำนึงอะที่แบบสะกิดคนน้อยให้ตื่นนะให้คนน้อยได้ตื่นนะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะที่จะทำให้แบบคนมาติดตามเรานะเราก็ต้องรักษาฐานแฟนเก่าเราก็ต้องไปพูดคุยกับแฟนเก่าเราก็ต้องไปพูดคุยเพื่อนๆเก่าๆนะคะแล้วก็และที่สำคัญเราก็อย่าลืมที่จะหาเพื่อนใหม่ๆเข้ามานะคะและที่สำคัญเราก็อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะเราแค่ไปแบบไปดูถ้าเราไปดูเขาอะเราก็ดูแบบ ให้แบบเป็นกำลังใจให้กับเราหรือว่าไปดูไอเดียนะคะไป ยืมไอเดียเข้ามานิดนึงแล้วมา adapt ใช้กับของเราแบบนี้ได้นะแต่ถ้าเราเอาเขามาเปรียบเทียบกับเราแล้วทำให้เราไม่อยากไปต่อทำให้เราแบบอยากจอดนิ่งอ่ะมันก็ไม่ได้นะคะก็ต้อง ดูด้วยนะคะว่าเวลาที่เราไปดูช่องคนอื่นเราไปดูเพื่ออะไรนะคะแต่ถ้าเราไปดูเพื่อให้กำลังใจเขาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราไปดูเพื่อไปเปรียบเทียบอ่ะก็อย่าดูเลยนะคะอย่าเข้าไปดูนะคะก็น้อยแนะนำนะคะ ที่เราก็ทำตามสไตล์เราให้มีความสุขก็โอเคแล้วค่ะ ไปร้องเพลงวีซิงดีกว่าค่ะเนาะพี่ก้อยในวีซิงมันก็สร้างตัวตนอีกอย่างหนึ่งนะคะพี่ก้อยนะคะ แต่ที่ชอบคือร้องเพลงสุดๆโอเคนะคะขอบคุณมากนะคะทำไมคอมเมนต์คนน้อยไม่ขึ้น ถ้าโค้ชน้อยไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะขอโทษจริงๆในโทรศัพท์ไม่ขึ้นจริงๆนะคะโค้ชน้อยต้องมาอ่านในคอมและในคอมอ่ะมันก็ขึ้นว่ามีกว่า20กว่าข้อความแล้วแต่โค้ชน้อยเห็นแค่ไม่กี่ข้อความนะงง กดหาแล้วนะ คะ
ไปเก็บแต่บางที
เดี๋ยว เสียงขึ้นมา โอเคนะคะก็โค้ชน้อยขอสรุปเลยแล้วกันนะคะก็ ข้อ1นะคะถ้าอยากที่จะ ไปต่อและไม่อยากที่จะเหนื่อยกลางทางเนาะทำคลิปวิดีโอแบบไหนเริ่มต้นทำแบบไหนนะคะข้อ1ก็คืออย่าเพิ่งลงทุนนะคะพยายามที่จะเอาสิ่งที่ตัวเองมีก่อนนะในสิ่งที่ตัวเองมีอ่ะบางทีนะในสิ่งที่ตัวเองมีแค่โทรศัพท์มือถือนะมันก็ทำให้คุณแบบ ทำคลิปวิดีโอได้แบบสวยงามได้นะคะก็เอาไปวางพิงโทรศัพท์นะคะแล้วก็ใช้แสงจากธรรมชาติช่วยนะคะข้อ2ก็คือทำคลิปในที่ตัวเองชอบนะเพราะถ้าเราทำในสิ่งที่ตัวเองชอบมันทำให้เราอยากทำนะคะพอเราทำแล้วเราจะรู้สึกชื่นชมฉันได้ทำสิ่งที่ฉันชอบเฮ้ยดีจังฉันได้ทำคลิปแบบนี้นะมันทำให้เราแบบอยากทำไปเรื่อยๆนะคะข้อ3ก็คืออย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะคะให้เปรียบเทียบกับตัวเราเองเนาะอย่าเปรียบเทียบกับใครนะคะ งงมากนะคะคือ คอมเมนต์ไม่ขึ้นอีกแล้ว <laughs> ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าโค้ชน้อยแบบไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครในคอมตอนนี้ก็ไม่ขึ้นอีกแล้ว นะก็ไม่เป็นไรนะคะก็เดี๋ยวโค้ชน้อยก็ต้องขอตัวไปทานข้าวนะคะขอให้ทุกคนนะคะใครที่กำลังเริ่มต้นในการทำคลิปวิดีโอนะขอให้แบบไปต่อนะอย่าเพิ่งจอดนะคะอย่าเพิ่งจอดนะเพราะว่าแรกๆอ่ะเวลาที่เราอ่ะสร้างตัวตนแรกๆนะมันก็จะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะแต่พอมีคนรู้จักเราแล้วเนี่ยมันก็จะค่อยๆขึ้นนะคะพอเราได้ขึ้นแล้วโค้ชน้อยเชื่อว่าเราจะขึ้นแบบสุดยอด จริงๆนะคะก็อยากที่จะให้แบบทำต่อเนื่องใครที่แบบเริ่มต้นแล้วแล้วก็เหนื่อยกลางทางนะหยุดได้แต่อย่านานนะคะแต่อยากให้ไปต่อนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะรักทุกคนค่ะเดี๋ยวโค้ชน้อยก็ต้องไปแล้วเนาะ ขอบคุณพี่แนทนะคะที่สรุปให้ขอบคุณครูพี่ก้อยนะคะที่สรุปให้โค้ชน้อยนะคะขอบคุณมากมายนะรักทุกคนนะคะขอ เดี๋ยวโค้ชน้อยก็ต้องไปแล้วนะคะขอบคุณมากมายค่ะรักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย